เจอกันอีกแล้วครับผม กับทีมงานยางพันครับ นี่ ทีมงานเสี่ยแม็กครับ มาจากโคราชนะครับโคกกรวด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม เสี่ยแม็กเสี่ยแม็กโอ้ มาลุยงานอยู่ที่บุรีรัมย์ครับพับพาชัย งานคิวครับคิว20 บาท เดก้าคันที่เห็นครับ ตัวนี้วางเครื่องมาใหม่นะครับ 6HK ครับ240ครับ คันที่เห็นเพิ่งมาใหม่คันนู้นก็ 6HK 240 เหมือนกันครับ คู่แฝดคู่แฝด ราคาไม่หนักนะครับ ราคาแค่ 860,000 นะครับ อู่ SP โคราชครับ ไป เอา ให้ดู เจ้าแคท6สูบก่อนนะครับฝั่งนู้น4สูบครับอันนี้6สูบ เลยลูกแป้ เอาอีกตักเอาอีกตักหนึ่ง อ๋อ ไม่เอาครับ สวัสดีไปยังทีมงานครับผม โอ้น้อง10 ล้อเลยครับ คันนั้นเพิ่งจะเอามาครับฟิล์มก็ยังไม่ได้ติดนะครับ วางเครื่องใหม่ 6HK 860,000 ราคาไม่แพงนะครับ ยางก็เป็นยางน่าจะเป็น 11R ครับนะ นี่ ออกสูงครับ กระบะทรง3 เมตรครับ คนขับวันละ500นะพี่น้องนะ หล่อดีนะ ตัวนี้ครับเครื่องยนต์6สูบครับ แรงม้าก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ138แรงม้าครับ ประกอบอยู่ที่จีนครับแต่ว่าอะไรนี่เป็นของอเมริกา ปุงกี1คิวครับตัวนี้ ไป โอ้ ไปดูไอ้เจ้าสี่สูบกันหน่อย เสียแม็กครับ นี่ D2 ครับ ไปดูเจ้าสี่สูบครับ เห็นเสียแม็กบอกว่าอัตราการกินน้ำมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ โอ้มีอาการนี่ เจ้าหกสูบไม่มีอาการแบบนี้นะ นี่ มีอาการโหลดๆนะครับ อันนี้เสียแม็กบอกว่าปลดล็อกแล้วนะ นี่โอ้ตัวนี้ D2GC ตัวนี้ 4สูบ D2GC ครับ เมื่อกี้6สูบนี่ไม่มีอาการเลยนะ ขุดนิ่งมาก นี่ครับมีอาการครับ มีอาการโหลด ปุ้งกีเล็กกว่าครับเล็กกว่าตัว D2 นะครับตัวนี้ 0.9 ครับ แรงม้าก็น่าจะอยู่ที่124มั้งตัวนี้ น่าจะ124แรงม้าครับ โอ้เล่น6สูบดีกว่า ถ้าว่าอัตราการกินน้ำมันพอๆกันเล่น6สูบดีกว่าครับ ไปได้แล้วไป นี่ รถดำเยอะครับบ่อนี้ยั่วเยี้ยเลยครับ มาครูแฝดมาแล้วครับ มาวิ่งตามกันเลย มา สีสวยดีครับ ผมว่าคันหลังอะสีสวยกว่า นี่ครับเป็นรถไทยครับ 860,000นี่พร้อมทะเบียนหรือเปล่า ปกติขายกันอยู่ที่เท่าไหร่ 900,000 กว่านะ เนี่ย นี่ครับ 6HK ครับ เทอร์โบ 240ใส่ไปแล้ว1ตักครับ 2 3ดูที่ใครจะไปก่อน เข้าพร้อมกันครับ 4 5โอ้ฝั่งนู้นออกก่อนครับ นู่น 6โอ้ใส่7ตักครับ ไป เดี๋ยวพาไปดูตอนขึ้นบ่อครับผม ว่าจะสุดขนาดไหนครับ บรรยากาศดีมากครับ ยามเย็นใกล้จะเลิกงานแล้วแหละ โอ้ขึ้น2 3เลยพ่อนั่น อ๋อพี่ร็อกเหยียบเหยียบ โอ้จัดครับ นี่ เอา รอชมรอชม น้องมะนาวเรา ได้กี่เที่ยวแล้วนอกนั้น เอาเหยียบหน่อยเลิกเป๊ะ <laughs> นี่สับสองเลยครับ เด็กก้า โอ้หม้อใหญ่หม้อใหญ่ นี่ครับ โอ้โห เสียงอย่างโหด มาแล้วครับรถรอ อันนี้รถเบานะครับ ดูจากสเปคนี่ กระบะยาวน่าจะอยู่ที่4 เมตรครับ ช่วงล้อประมาณสัก3 เมตร 65ครับ เสาประมาณ1 เมตรครับ สองคันนี่ตามตูดกันติดๆครับ มันหล่อมากเลย มาพี่หลง ตัวนี้รหัสน่าจะ FK ครับ FK อะไรไม่รู้นะผมลืม แจ๋ว เอามาชมเมกากันหน่อยครับ ตอนนี้น่าจะเป็นยางพันขอบ20นะ นี่ กระบะก็ น่าจะประมาณ60เอา พี่ร็อก โอ้ ตามตูดกันติดๆเลยครับ เอาติดแล้วครับ โอ้ เจ้าเดก้า240ติดครับเมื่อกี้ มาชมพลัง240ครับ ราคานี่ไม่หนักครับ 860,000 ถูกจัด หอนหอนหน่อยลูกเป้ <laughs> นี่ ยกคันเร่งไม่ได้ครับหอนอย่างเดียวเลย คนขับวันละ500ครับ นี่เป็นไงล่ะ เอาละครับปิดท้ายครับคันนี้ครับ ต้องเดินทางกลับบ้านแล้วครับ ตอนนี้เย็นแล้ว ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมคลิปช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับผม มีคลิปให้ดูทุกวันครับ ขึ้นแบบนิ่มนวลครับ คันนี้ยังไม่ห่อนะเนี่ย bye bye กับบรรยากาศในบ่อดินครับนี่ ทีมงานก็ยังลุย กันต่อครับ คลิปนี้สวัสดีครับผม bye bye ครับ